ดูครับยกที่สี่ทองไทยป.บุรพาฝ่ายแดง เพชรน้ำเอกชอสิริวัฒน์นะครับฝ่ายน้ำเงินเป็นการชิงแชมเปี้ยนจูเนียร์ไลท์เวทของอ้อมน้อยด้วยครับ
มานี่นะครับความเร้าใจความมัน มาทองไทยนี่เตี้ยแต่ว่าโดนนี่ว่าหลบนะครับ ถ้าหลบไม่ทันนี่แล้วเผลอนี่สันหลังเลย ล่ามละเตี้ยก็จึงทุ่มเลย
ครับเมื่อสักครู่ในช่วงพักยกที่สามแพทย์สนามก็มาดูที่ตาของทางด้านเพชรน้ำเอกแต่บอกว่ายังชกได้อยู่ครับไม่เป็นไรเพชรน้ำเอกบอกยังเห็นครับ <laughs> แต่ว่าไม่รู้เห็นข้างไหนเอาว่ากันไปนักมวยก็ต้องสู้กันสุดฤทธิ์นะ โอ้โห ดูแล้วก็แม่ทองไทยใช้จังหวะตอบโต้ครับไม่เข้าแลกนานๆจิ้มทีตีกันเชียงถอยห่างแล้วก็เสียบเข่าเข้ามา เพชรน้ำเอกต้องเดินครับ สถานการณ์บีบบังคับแล้วทางด้านเพชรน้ำเอก เพชรน้ำเอกสอสิริวัฒน์ครับฝ่ายน้ำเงิน โดนทองไทย รวบเอาไว้ดึงลงมาไหมไม่ลง แล้วก็แข้งขวา ขวายาวๆของทองไทยนี่เพชรน้ำเอกปิดไม่อยู่คุณสมิงขาว
แม่ตานี่มีปัญหาเลยนะครับเพชรน้ำเอก เหลือแค่ตาครึ่งเดียวไม่ถึงสองตาแล้วจะเหลือตาเดียวก็ยังไม่เหลือแต่ว่าเหลือตาครึ่งเพราะว่าแพทย์บอกว่ายังชกต่อไปแต่ทองไทย ไม่อยากเข้าใกล้แล้วใส่หมวกกันน็อกแล้วโต้
นี่นะครับว่าจังหวะ จังหวะเข้าใจว่าที่หลวมๆไปทางด้านเพชรน้ำเอกคงจะเห็นไม่ถนัดนะครับ เตะวืดไปหมด เอาใกล้ๆตัวดีกว่า ทองไทยก็ดูเหมือนจะคุมสถานการณ์เอาไว้ได้โดยตลอดนะครับลาดใต้ปีก โอ้โห แปดจุด หกผันในยกที่สองครับปลายปลายยกที่สองนี่โดนหมัดของทองไทยเข้าไปตาปิด ทำให้สถานการณ์นี่เปลี่ยนไปเลยครับ แต่ว่าก็ยัง หัวใจสิงครับ สู้จนเรียกว่าอย่าสุดท้ายทีเดียว ไม่ยอมง่ายๆแข้งซ้ายมา ทองไทยเองก็ ไม่ผีผลามเหมือนกันนะครับ เป็นมวยที่ประเภท เตี้ยแต่ว่าเตี้ยฝีมือครับ ไม่ใช่ว่าเตี้ยเอาร่างกายเข้าแลกนะครับ มวยอย่างนี้อยู่ได้นานครับไม่ต้องลงทุนเยอะ นักมวยเตี้ยๆลำๆบางคนนี่ต้องลงทุนเยอะครับเดินเข้าไปให้ฝ่ายตรงข้ามนี่ถลงก่อน แล้วตัวเองค่อยทำแต่ว่าอย่างทองไทยโอ้ยอ่าเรียกคืนมาได้ศอก แต่ว่าเป็นไรสิครับคุณสมิงขาวโดนอีกแล้ว
ตอนนี้ฝ่ายแดงนะครับทองไทยคอยเลือกคอยเน้น ไม่จำเป็นไม่อยากเสี่ยง เพราะว่าเล่นเอาหมดยกที่สี่
ต้องลุ้นกันครับว่าเป็นอย่างไรครับ ระฆังยังไม่ดังหมดยกโอกาสก็ยังมีครับนี่แหละเดินลุยทางด้านเพชรน้ำเอกฝ่ายน้ำเงิน ทองไทยป.บุรพาฝ่ายแดงครับ เพชรน้ำเอกกลับมาตรงนี้ก็พยายามเดินจ้วงเดินลุยอยู่ว่า ทองไทยยิงออกลีลาความเหนือชั้นเลยคุณสมิงขาว
แม่ต้องยอมรับนะครับเรื่องหัวใจของเพชรน้ำเอกนี่ โดนเละเลยนะครับแต่ว่าตาเป็นหนมครกเลยแต่ว่าหัวใจเนี่ยเด็ดขาดเลยเดินตลอด ทองไทยนี่ปกติก็ ประเภทมีบูมีชนมีตั้งรับแต่เห็นว่าวันนี้ คือตุนไว้เยอะแล้วไม่อยากเสี่ยงนะครับคุณอาจครับ
จุดผกผันครับอย่างที่ผมเรียนเวลาในช่วงปลายยกที่สองนะครับ เอ่อเท่าที่ดูภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ก็ดูเหมือนว่าหมัดของธงไทยครับทองไทยครับหมัดขวาเนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วก็ได้ได้ผลครับคือตาปูดขึ้นมาทันทีแล้วก็ทำให้ยกต่อๆมานี่เพชรน้ำเอกชกไม่ค่อยถนัดนะครับ เรียกว่าตะเกียงดับไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็แหมมันเหมือนมีอะไรมาบังการออกอาวุธก็เลยดูหลวมๆเป็นจุดที่ทำให้ทองไทยนี่ชกเลยสบายๆครับ ปกติทองไทยเองก็เป็นมวยประเภทฝีมือในขั้นปรมาจารย์อยู่แล้วมาเจออย่างนี้เข้าก็ยิ่งสบายครับ แต่อะไรจะแน่หรือไม่แน่ก็ยังไม่ ว่าไม่ได้นะครับมาแข้งมา เพชรน้ำเอกก็ยังยังพยายามหาโอกาสอยู่ครับ ใครจะเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ กรรมการประภัยประเทศให้ฝ่ายแดงครับทองไทยป.บุรพา สี่สิบเก้า คะแนนให้น้ำเงินครับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ สี่สิบหก คะแนนครับ กรรมการปิยะเหลงสุดใจและกรรมการประสิทธิ์แก้วทองให้เท่ากันครับฝ่ายแดง สี่สิบเก้า คะแนนน้ำเงิน สี่สิบหก คะแนนก็เป็นอันว่าทองไทยป.บุรพาครับได้เป็นแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์